กซุ่มคอยนี่ล่ะดูแลบ้านให้เราก็ได้
นี่นะครับ FC มาแล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับ
ก็ เพิ่นเพิ่นสิมาอยู่บ่มื้อนี้
วันนี้ก็
บอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาจ้ะเพิ่นว่ามีคนสั่งของแม่บ้านเบ้าหอมมาคุยกับเพิ่นอยู่เมื่อคืนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มา
มาดูบรรยากาศหน้าลานปู่นะครับเนาะ โอ้ FC นะครับมาจะมาบนนะครับแก้บนนะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นให้
เพิ่นอาจสิได้มาเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นให้ไผเฮ็ดให้น่ะเพิ่นสั่งของน้ำไผล่ะ
ก็ขอน้ำยายนี่แล้วหานางรำให้หนูจักสามคนนี่แหละหนูสิมาลำหนูอยาก้ลำน้ำ
โอ
ได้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 
ได้ได้ได้ค่ะลำตอนไหนก็ได้ค่ะ
เรื่องหนูสั่น
รับตอนนี้
เหรอ
ตอนนี้แหละเพราะว่าหนูมา
ก็ได้
มะขามเปียกค่ะ
ไก่หนูมาแต่บุรีรัมย์พุ่น
จ้า
จ้า
จอดรถนะก่อนจ้ะ
ค่ะ โลแปดสิบบาทค่ะ
อ๋อ
สามคนเนาะ
จ้าโอ้ย
อ่าโอเคเลย
โอเค โอเคโอเค
เบิ่งสั่น
บัวเนี่ย
หนูนี่ค่ะ นี่ค่ะมะขามเปียกนี่
อ๋อ
แม่มา
ค่ะ
ติดตามเจ้าของเนาะ
ต่อย
เป็นโลเป็นโล
ต่อย
เป็นโลได้เลยนี่ค่ะ
มาลำสามคน แม่มาต่อยมาลำสาม
งามงามค่ะเฮ็ด
เบิ้ง
คน
เป็นโลไว้แล้ว
หนูอยู่บนหนูกับเบิ้งทุกช่องอะล่ะแต่ว่าแบบ
อ๋อ
เฮ็ดงานหลายนะหัวหน้าก็เลยบ่ค่อยได้
เอาชุดไหนคะ เอาชุดไหน สี
เอาชุดไหนอยู่เอาชุดสีไหน
ชุดเสื้อเหลืองๆนะ
จ้าจ้า
เหลืองก็ได้เขียวก็ได้
อ๋อ
แดงก็ได้ ดำก็ได้
จากคนแม่
สาม
มันให้ลำสามคนลูก
เออหายากยากนางรำอะ
สามคนเขาลำเลย
เดี๋ยวหนูไปแปลงร่างตอนนี้
อืม
สีเหลืองเด้อ
นะโอ้โห
แล้วปล่อยไปเอาอันนั้น
อัน
กว่า
ให้เพื่อน
อันตอนอันนี้ตั้งอยู่นี่ตั้งเก่าบ่รู้ว่าใหญ่มาแต่ทางอื่นบ่
จะแต่งตัวใช้เวลา
บ่ได้ย้ายแล้วตั้ง
อยู่
นั่น
อยู่นี่
นี่
บักโอน่ะว่าโอ้เห็นอยู่ไสโอ้มันใหญ่เพิ่นอยู่นี่เด้ล่ะโอ้
อืม
บ่ได้ย้ายไปไส
นี่นะครับน้อง
เด้
FC เขาก็มาเยี่ยมเยียนกันนะครับ แล้วก็มาแก้บนนะครับนี่เนาะ
บักโอมันว่าตะกี้เห็นอยู่อันด้านสวัสดี
บุรีรัมย์เนาะโอ้ย
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะมาจากบุรีรัมย์ค่ะ
ใจหลายๆจ้า
อ๋อบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
ไอไอผู้อยุกลางนะคือเคยเห็น
อ๋อ
ฮะ
คือเคยเห็น
เคยเห็นหนูบ่
เคยเห็น
อือหือ
ในโทรศัพท์หรือเปล่า
บ่หนูบ่เคยโทรมาดอกแต่แบบว่า
เคยเห็น
หนูอันตอนที่แรกหนูก็ติดต่อกับยาชีบัดทีนี้เอา
ว่าวก็
อืม
ไปมาหนูติดต่อเราบ่ได้หนูก็เลยติดต่อมาแม่บ้านบ่าวหอม
เก่งคือนี่แหละเนาะ แมน
ให้เพิ่น
อืม
แมนค่ะ
แก้บนให้เทื่อหนึง
เออแมนแมนแมนแม่บาหอมผ้าขอยลำอยู่
ที่ว่าเอาเก่าที่ว่าเอาเก่าคน
แมน
จ้า มะพร้าวอยู่ไส
ไปไปแต่งตัวแม่มาต่อยสีเหลือง
อืม
แมนแม่มาหอมผ้า
ไปแต่งตัวไปแต่งตัวลำ เอาเอาสามคนมาแม่
แม่นเราจะได้คลิป
สาม
แม่ละแม่มันเห็นหนูบอก
เพิ่นว่าเอาสาม
จ้า
เป้หนูไปแปลงร่างแป๊บนึง
อืมอือหือหายากยากเนาะ
คือว่าเอาหลายกว่า แล้วล่ะลุงพลอยู่ใส่ล่ะ
อ่า
คนมาอยู่ค่ะเพิ่นไป
มันอยู่บ่มื้อนี้
แดดร้อนนะช่วงเนี้ย
ธุระ กลับมาย่ำไหนจังมา
ฮะ
อะไรแดง
แดดร้อนวันเนี้ย
หน้าของน้ำ
ข้างหลังบอก
อ่า
ผู้ติดตามทุกๆช่อง
ยัง
นี่นะครับเนาะ
เอาไปนี่ลูกนี่
เช้านี้ก็จะมีการ
จะมีการรำ
บ่
กัดหรือเปล่า
กัน
ตกนี่
ลูกกัดหรือเปล่าลูก
ไม่กัดนะครับ
แก้บน
รำแก้บน
แบบว่าเขาบนไว้แล้ว
เช้าๆนะคะบนไว้แต่ก็ได้ดังใจนะคะ
อ๋อ
เอาให้แม่บ้านบ่าวหอมหาแต่แม่บ้านบ่าวหอม
อันนี้เอาใส่ด้วยกันอยู่เนาะเอาใส่คนละสุด
ไม่อยู่
สองชุดบ่ลูก
นี่นะครับเนาะ FC
เอออันนี้ห้อง
สามสาม
สาม สามชุดบ่ลูก
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ไปเอากระตา
เอาอีก
อย่าเฝ้าหลาย
มาไก่มันแต่ตีสามพุ่นน่ะ
อ๋อ
บ่เป็นหยัง
มันตั้งใจมาผุดเขาแหงมาตอนนอเวย์ผุดต้นน่ะ
โอ้
เขาอธิษฐานจิตไว้แต่โอ้ว่าหลงคนลุกเขาอธิษฐานจิตเธอจะอยู่นอร์เวย์แล้ว
โอ้โฮ อ๋อ
เพราะว่าถ้ามาเขาสิ
อ้อ
ว่า
มาไหว้ปู่อยู่พี่เขาสิมาไหว้
คอยละเคยเคยเห็นว่าคือเคยเห็นไอ้คนที่นั่น
อืม
คนอันนี้ เว้ากับเก่งคือนี่แหละ แต่ว่ามันคนละคนเนาะ
อ๋ออยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดคือกัน
อืม
ย่านบ่ได้นะก็เลยพากันหาซื้อทางพุ่น
เฮ็ดคือกันค่ะยายเขาเฮ็ดไว้
อืม
เขาว่าอยู่ว่ามันจะ
อืม
เพราะว่า
มีอยู่หันอยู่มันก็สิมีขาย
มื้ออื่นมันก็มีวันพระเราก็เฮ็ดไว้ซุมื้อ
นี่นะครับ FC วันนี้มี FC นะครับเนาะ
มื้อวันพระ
นี่จักบาทเนาะจ้านี่เนาะ
มาจากบุรีรัมย์นะครับเนาะ
เก้าบาทค่ะ
มาจากบุรีรัมย์นะครับ
เก้าบาทเก้าบาท
แกก็มา
เอาออกลูกค่ะ
เจ้าแปลว่า
เลือก
แก้บนนะครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่นะครับ
สีใดก็ได้ซื้อซอยนี่แหละซื้อซอยกันเนาะผักหวานกับมีเด้อ
มาแต่เช้าเลยนะครับเนาะ นี่ครับ
ผักหวานนี่งามงาม
อืม
เคยเห็นบ่นี่อืม
รู้เคยกินอยู่
เคยกินบ่
อื้อฮือ
พี่แดงเลยพี่แดง
หือ
ผักหวาน
อ๋อ ผักหวานเนาะ
เห็นบ่มันสวยเห็นได้นี่เจ้า
หน่อย
เหรอ
เคยเห็นบ่แบบนี้
ไม่เคย แล้วมันคือยังไง
อยากกินแต่นี่บ่แบบนี้บ่
อาใช่
อีหยังก็ผักหวานมานั่น
เป็นดอกเลย
ย่าผักหวานค่ะ
อา
โอ้ยสิได้ผักหวานป้าไปฝากยายเหรอ
อา
ผักหวานปลาค่ะแพงแพงค่ะ
เอาก็เป็นยอดจังสัน
อ้าว นี่ดอกมัน
เอาวางสันสิ
ดอก โอ้ยหอมแซ่บเห็นเด้อดอกมันน่ะ
อา
เอา
กินน่ะ
อา
วางสัน
ผักมันก็มีนี่
อันนี้เท่าไรเนี่ย?
ไอ้นี่บอก
อา
อันนี้ก็ช่างก่อนสิพี่แดงขีดละห้าสิบบาท
อ๋อเหรอชั่ง โอ้โฮ
ผักหวานมันไม่มีแล้วตอนนี้เขาว่า
เหรอ
อันนี้แบบเป็นใบ
ห้าร้อยก็ไม่มีขาย
อ่า ปน ปนไอ้นี่ไปก็ได้
แกงใส่ไข่มดแดง
จ้าแบบนี้แซ่บ
ปนใบดาวเรืองไปก็ได้อ๋อ
แล้วแต่ผู้มัก
เคยกินแต่แบบนี้
เออแบบนี้ก็เอาเด้อเอาแบบไหนแบบนี้น่ะหอมเด้อดอกมันน่ะแซ่บ
อา
บ่วางสัน
แซ่บ
อืม
อืม
โอ้ยพี่เด็กกล้วยอยู่พี่ยังงามหาซื้อกล้วยมา
เอาเอาสั้นไงไม่เอาสั้นหน่อยไหม
นี่นะครับ
อันนี้แซ่บ
อันนี้อะไรอ่ะ
FC
แซ่บค่ะ
ฮะ
พักพักกูด
อันนี้ผักกูดผักตาเปียกผักน้ำบ้านเฮานี่แหละแซ่บ
บอก
อ๋อผักขมเนาะ
คือกัน อืม
ผักขมก็ป๊อปอายชอบกินเนาะ โอ้โฮ
โอ้เขาต้องเอาถาดใหญ่เขาเจ้าต้องเอาถาดน้อย
นี่นะครับ FC
แต่งชุดรำก่อนเด้อ
แต่งชุดรำอีกโอ้โฮงานงานเข้าตลอดเลยเนาะ
เขาให้รำสามคน
นี่เนาะ
เอาข้าวใส่น้ำได้ป่ะแม่
ทอดแล้ว
เออ งานยุ่งมากเลยช่วงเนี้ย รำก็จะรำ ขายก็จะขาย
ผักหวานก็จะขายลำก็จะลำ
โอ้
โอ้ยข่อยจะมาดูดีแท้
เบิ่งคนบ่ได้พาผีบ่ได้หยัง
นี่
อันเบิ่งตั้งแต่ลูกก็โอนเงินมามาซอยเพิ่นคือกัน
ปลากล้วย
ไม่เคยได้รับงานค่ะเนาะรับสามคน
เพิ่นบ่ทันได้เศร้าสั่น
เอาแม่มาต่อยเลย
อ่า
อืม
แม่บุญทิน
จ้ะ
ขาอยู่ในตู้เอาไปใส่
กล้วยอีหยังนี่กล้วยหอมบอกกล้วยหยัง
อะไร อะไรยังก่อน
กล้วยหอม
มีด
มีด
นี่นะครับก็มาดู
อยู่ใสแล้ว
เจ้าเดียวขอ
บรรยากาศเนาะครับเนาะ
อันนี้เอาแล้ว
อ้อ
ก่อนเถอะก่อน
อันนั้นจะ
บอกแม่แม่คนทิ้งเจ้านะให้แห้งนะ
กล้วยหอมดีนึง
คอยให้คอยปอน
ทอกันบ่ราคาทอกันบ่
ไม่ไรค่ะ
หอมกับน้ำว่า
คอยให้ใครให้ท่อกันเบิดเลยค่ะเอาเบิดเลย
อืม
โอ้
ท่อกันท่อกันมาแล้วรบกวนคุณยายข้าวข้าว
ถวายแนวครูมันจะได้มีครู
อืม
มาขายกับว่าข้าให้เนาะ
แมนมันจะได้มีครู
เนาะ
ยังอีกละ
อื้อฮือ โอ้ นั่นก็ใส่สร้อยย้ายใหญ่เนาะ
โอ้ได้ได้พอดีเลยค่ะ
นี่ครับ
ห้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โคอยู่ของครูพอดี
อันนี้เป็นแม่คุณยายบอก
โอ้โฮ
ค่ะสวัสดี
มาแล้ว
จ้า
ค่ะ
ข่าวด่วนนะคะ
ค่ะ
ด้วย
เออ
อ้อ
ขายปลานะคะปลานะคะ
เกือบทุกช่องเยอะ ขอบคุณ
ปลา
ปลานะครับเนาะ
ปลามาแล้วนะคะ
ปลา
อ๋อ ปลา
หลังจากไปหา
โอ้ยอันนี้มันคู่แล้ว
นี่เนาะครับเนาะ
มาจาก
ไปหาปลามาเนาะ
อะไรนะป้าฮันนี่
สามคนเราเป็นเก้าจ้ะลูก
สามก้นอันของแม่ FC แม่หอมใช่
เขื่อนน้ำปลา
จะได้เก้าหน้าเก้าหลังนะ
ไหม เออเมื่อคืนมันโทรมาบอกอยู่
จะได้เก้านะ
เออ ที่แม่หอมบ่มันโทรมาอยู่เมื่อคืนน่ะ
อาหารเลยเขาก็แก๊กๆนี่เนี่ย
เออ
เอาลูกเก้าคนลูก
ทุกอย่างบาทล่ะ
ถุงละสิบบาทถุงละร้อยจ้ะ
คน ไป ความแล้ว
อาไปรำรอเลย
ข่อยว่าจะเสียวของขั้วแล้วแหละยังงาม
ให้หนูไปรำรอเลยเหรอ
รำ รำรอเลย ซ้อมไว้ก่อน โอ้โฮ เป็นไง
อันแม่หอมมันโทรมาอยู่เมื่อคืนนี่นะ
เอาหนูพร้อมเลยได้แม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะมาข้าวให้เพิ่นก่อน
เอาสักคนนะ
คนว่าสาม
เออเอาสามกับสามนั่นแหละ
เพิ่นว่าสามแล้ว
อา
นั่นแหละเขาที่ล่ำน้ำมันนะนี่มันนั่นเว่าอยู่
นี่นะครับ FC ก็มา บรรยากาศวันนี้นะครับเนาะ
อ่ะถุงละหนึ่งร้อยบาท
อืม
บ้านแม่บุญทินนะทั้งได้ขายของทั้งได้รับบอก
เอาใส่อันนี้ซะนะข่อยว่าสมันหน่อย
แม่นค่ะ คนถือซอยกล้วยกับคนถือซอยของก็ขายเก้าบาทหนึ่งเด้
ป้านี่ ถ้าเราฝันว่าเราไปแหย่ไข่มดแดงได้ไข่
ก็ขายแพงเมื่อวานข่อยขายสาม
หัวมีหัวมีก็สิมาอุดหนุนพี่แหละ
เราจะตีเลข
หนึ่งนะหนึ่งเก้าเลยข้างบนน่ะหนึ่งข้างบน
แม่มาต่อยมาเฮ็ดแม่ข่อยสิไปแต่งชุดนี่
ออกบนเหรอ
ข้าว
นี่นะครับเนาะ
เอาเฮ็ดบ่เป็นนี่
ข้างบน
ก็
ฝันคนเคยเห็นข่อยพามา
เก้าเหรอ เก้าเหรอ
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC นะครับ
หลายคือแตะเกาเนาะ
รายงานจากช่องแดงชาแนลนะครับ เช้านี้นะครับ หน้าลานปู่นะครับเนาะ
อุดหนุนปลาแห้งช่วยด้วยนะคะ
มีอะไรคึกคักกันนะครับเนาะ
เจ้าฟ้าวเจ้าฟ้าว
ก็ขอลงไลฟ์ไว้แค่นี้ ขอลงคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
โอ้ย มีผักหวานด้วย
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ